เขมรไม่ต้องนอนแล้วค่ะ F16 บินว่อนทิ้งไข่ใส่ฐานกัมพูชา รอบดึกถล่มเละอุดรมีชัย หลังจากที่ก่อนหน้านี้กองทัพไทยได้ดำเนินการภายใต้แผนจักรพงศ์ภูวนาถค่ะ โดยยึดแนวทางไม่เน้นใช้กำลังก่อน แต่ก็พร้อมที่จะตอบโต้หากว่าจำเป็น และเมื่อฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากบุกถล่มหลายพื้นที่คุณผู้ชมด้วยการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่หมู่บ้านใส่ปั๊มน้ำมันใส่โรงพยาบาลไทย พร้อมกับส่งกำลังล้ำแดนเข้ามาโจมตี ด้านกองทัพไทยจึงได้อัปเกรดแผนปฏิบัติการทันทีเข้าสู่ขั้นตอนยุทธบดินทร์และคำสั่งจากกองทัพในวันนี้ค่ะก็คือบทขยี้ทุกผู้ที่เหยียบย่ำแผ่นดินไทย โดยเหตุการณ์ในวันนี้ค่ะที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมขอไล่เรียงเหตุการณ์กันก่อนเลยก็คือเมื่อเช้าค่ะฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนบริเวณฐานหมูป่า และต่อมาฝ่ายไทยก็ได้ตอบโต้ที่ปราสาทโดนตวนกัมพูชาสูญเสียรถถังสองคันและกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่ที่อำเภอกันทรักษ์ค่ะด้านพื้นที่เขาพระวิหารก็มีการปะทะกันตั้งแต่วัดแก้วไปถึงภูมะเขือตรงพื้นที่ช่องจอมกัมพูชายิงใส่พลเรือนค่ะปราสาทตาเมือนธมกัมพูชาก็โจมตีฝ่ายไทยและโจมตีพลเรือนด้วย ซึ่งตอนนี้ค่ะชาวบ้านนะคะก็ได้อพยพกันแล้วค่ะโดยชาวบ้านแปดพื้นที่บ้านกรวดบุรีรัมย์พนมดงรักกาบเชิงสังขบุรีสุรินทร์กันทรักษ์ศรีสะเกษน้ำขุ่นน้ำยืนตาจรวยอุบลราชธานีและประชาชนตอนนี้บาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบหก รายและเสียชีวิตอีก สิบสี่ ค่ะ โดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า F16 ได้ปล่อยไข่ลงที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบล ถล่มบก.พลน้อยสสน.และ เก้า ต่อมาค่ะก็มีการถล่มต่อที่ทางทิศใต้ของปราสาทตาเมือนธมถล่มฐานที่มั่นเขมรล่าสุดค่ะมีรายงานว่า F16 บินว่อนจังหวัดอุดรมีชัยฝั่งกัมพูชาโดยมีคนในพื้นที่ค่ะได้ถ่ายเสียงคล้ายกับเครื่องบินมาลงและต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้ทำเขมรหลอนกันทั้งคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลย โดยด้านเพจ ที เอ็น เอส Thailand Now ซึ่งแอดมินเนี่ยเขาเป็นคนในพื้นที่และทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรได้โพสต์ตรงกันว่าไทยเสิร์ฟต่อแล้วค่ะ F16 ทิ้งไข่ฐานที่มั่นกัมพูชาในจังหวัดอุดรมีชัยและนอกจากนี้ค่ะทางเพจข่าวสดก็ได้รายงานว่าสื่อเขมรค่ะได้รายงานเรื่อง F16 ว่าทางไทยใช้ F16 โจมตีวัดในจังหวัดอุดรมีชัยทำให้มีพระมรณะหนึ่งรูปซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขมรโม้และยิงกันเองหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ตอนนี้ค่ะทางด้านคนเขมรหลายคนออกมาโพสต์เหมือนกันเลยโดยมีการระบุข้อความเป็นภาษาเขมรค่ะว่าเมื่อสักครู่ไทยได้ใช้ F16 โจมตีกลับกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะซึ่งก็หลายโพสต์เลยนะคะที่มีอาการแบบนี้ก็น่าจะหลอนกันพอสมควรและความคืบหน้านอกจากนี้ค่ะทางด้านของเพจ Army Military Force ได้รายงานว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวด่วนล่าสุดผู้อพยพชาวกัมพูชาในจังหวัดอุดรมีชัย ถูกบังคับให้นอนกันข้างถนนค่ะคุณผู้ชมโดยไม่มีรายงานความช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่อย่างใด ซึ่งรายงานนะคะระบุว่าเป็นพลเรือนชาวกัมพูชาที่อพยพจากพื้นที่ขัดแย้งเมื่อเช้านี้ในจังหวัดอุดรมีชัย ตอนนี้ถูกบังคับให้นอนเสื่อริมถนน คำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าพวกเขาทำเช่นนั้นโดยไม่ได้รับการสนับสนุนหรือความสนใจจากรัฐบาลกัมพูชาแต่อย่างใดค่ะ โอ้โห น่าสงสารจริงๆนะผู้ชมเกิดเป็นคนเขมรเนี่ย แต่ถึงอย่างไรค่ะ ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวดังกล่าว และรอฟังรายละเอียดจากกองทัพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนแรกนะผู้ชมก็นึกว่า F16 เนี่ยเอาไว้โชว์วันเด็กที่ไหนได้เอาเรื่องค่ะ